สวัสดีครับมาดูกับรถ เจ ซี บี นะครับ Telehandler ตัวนี้ รุ่นยาว ห้า เมตร มีกระเช้าให้นะครับ มีคีบให้ แล้วก็มีงา มีบุ้งกี เปลี่ยนยางใหม่ สี่ เส้น ชั่วโมงทำงานน้อยมากนะครับ ชั่วโมงแค่ไม่เกิน ห้าร้อย ชั่วโมง สวยๆ อย่างนี้เลยนะครับ ทำเรียบร้อย ยางใหม่นะครับ ชั่วโมงทำงานน้อยมาก ครับ ครับ ดูได้เลยนะครับ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ เป็นสองล้านเลยครับตัวนี้ มาดูซิว่าเป็นยังไง ตัวนี้เนี่ยครับ ระยะอยู่ที่เท่านี้จริงๆครับ สวยๆอย่างนี้เลย รถอยู่ที่ จันทบุรีนะครับ เดี๋ยววันหลังเปิดให้ดูนะครับ พอดีวันนี้ร้านปิด ครับ ดูล่างดีเพลาดี ทุกอย่างสวยงาม ครับ ลายไปปิ้งต่อได้ ครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด มี ตัวกระเช้าให้นะครับ แล้วก็มี งา งาสำหรับตักเหมือนโฟล์คลิฟต์นะครับ แล้วก็เรื่องของ เอ่อ มีมุ้งกี่ให้ด้วยครับ อันนี้ถอดง่าย มีคลิปฟิตนะครับ ทำสีมาเรียบร้อย ชั่วโมงทำงานน้อยมาก นะครับ ขายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับพี่น้อง ถือว่าถูกมากสำหรับเทเลเฮลเลอร์รุ่นนี้ ดีครับ